ร่วมสนับสนุนโดย น้ำส้มสายน้ำผึ้งซิริชิน อร่อยจริงต้องลอง ยาสตรีเบนโลชนิดน้ำ เป็นยาแผนโบราณ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เจเน็ต เขียวหลังจากประกาศขายบ้านย่านนนทบุรี เพื่อกลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดโคราช ล่าสุดขายได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่ประกาศขายบ้านตอนนี้ขายได้แล้ว
เรียบร้อยค่ะ
แล้วก็ซื้อบ้านใหม่เรียบร้อย
ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อ ก็แบบมา จริง ๆ แล้วเป็นบ้านน้องค่ะ ให้อยู่ก่อน อยู่ก่อนเพื่อเก็บของมากกว่า เราจะไปใช้ชีวิตส่วนใหญ่ที่นู่น แล้วที่นี่ก็เป็นสถานที่สำหรับ เก็บงาน ละคร รายการ ในกรุงเทพคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย เวลาถ้ามีงานที่นี่เราก็จะมีที่เก็บของอะไรเงี้ย บ้านขายไปจริงๆประกาศ 65 นะคะ แต่ก็ลดไปเยอะอยู่ ลดไป 55 แล้วเราโอนให้ด้วย ก็เหลือไม่ถึงอะค่ะ เหลือนิดหน่อยก็พอ เราไม่ได้ซีเรียส เพราะเราอยากจะกลับไปอยู่ที่นู่นเร็วๆ
ตั้งใจคือจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดถาวร
ย้ายแล้วค่ะ ย้าย ก็คือย้ายส่วนหนึ่งไปอยู่ที่นู่นเลย แล้วอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้เก็บงานที่นี่ ก็คือเข้ามาก็อาจจะมีงานเพลงให้เด็กๆ งาน ละครของเรา คอนเสิร์ตของเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดก็แดนเซอร์หรือนักดนตรีก็ไปเจอกันที่งานได้เลย จุดอิ่มตัวของเราคือเราอยากจะ ทำเกษตรพอเพียง เราอยากสำนึกรักบ้านเกิด เราอยากมีความสุขแบบที่พ่อหลวงเคยบอกไว้ เราก็อยากทำ แล้วเราก็ ดูคนอื่นที่ไปทำมาที่ล่วงหน้าเรา หลังจากปี 60 เนี่ย เราก็จะมีเกษตรกรมือใหม่เยอะมาก บ้านเกิดเราก็มีอยู่แล้ว เรามีที่อยู่แล้ว 12 ไร่ เราก็เลยไปจัดตั้งแต่พอโควิดเข้าปั๊บ เราก็ไปทำเร็วขึ้น
แล้วคาเฟ่ที่โคราชเมื่อไหร่จะเปิดได้
คาเฟ่ อีกสัก3 ปีไหม เพราะว่าตอนนี้ก็ครบปีหนึ่งแล้ว ต้นไม้บางต้นสักทองที่เราปลูกรอบๆ ก็ตัวเท่านี้แล้ว มะพร้าวน้ำหอมก็ประมาณเลยหัวเข่ามากำลังแบบสะพรั่งเลย ก็น่าอีกสัก2 ปี 2 ปีเป็นรวมกับปีนี้ที่แล้วก็เป็น3 ปีเนาะ
เอาเป็นว่าใครที่กลัวพี่เจเน็ต เขียววางไมค์แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ยังรับงานร้องเพลงแล้วก็งานบันเทิงต่างๆเหมือนเดิมค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย